สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจากกำไรทองเกษตรนะครับ นี่ครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ ดิปเปอร์ฝังปุ๋ย นะครับ รุ่น เล็กนะครับ แอล สองสี่ สองหก สองเจ็ดนะครับ ฝังปุ๋ยตามไร่อ้อยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ ส่งบ้านเรือมนะครับบ้านเรือม ไปดูเอานะครับ นี่นะครับ จากโรงงานผลิต กำไรทองเกษตรนะครับ สวยๆนะครับ ปุ๋ยนี่ห้าสิบ กิโลเกินนะครับ ถังปุ๋ยนะครับถังสแตนเลสอย่างดีนะครับ ทุกอย่างของที่ปั่นปุ๋ยนี่เป็นสแตนเลสทั้งนั้นนะครับ ยกเว้นที่ไม่ได้ปั่นเนี่ยครับตัวตุ๊กตาเอ้ยนี่เอ้ยนะครับแค่นั้นเอง นะครับ ดูในเพจกำไรทองเกษตรนะครับ หรือว่าดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ส่งถึงที่ครับ เนี่ยครับช่วยเชียร์ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กำไรทองเกษตรนะครับมีอะไรใหม่ๆก็จะได้ ดูด้วยนะครับแต่มานำเสมอเสนอนะครับ ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ครับ